นี่จ้ะเปิดน้ำฆ่าเพี้ยฉบับยายพินเลย ตู้บอนที่ว่ามันมีสาหร่ายไอ้มีแหน่เยอะๆแล้วก็มี น้ำเน่าๆอ่ะเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยที่มันเป็นแบบนี้นะต้องถ่ายทิ้งนะจ๊ะ เนี่ยแบบนี้มันจะทำให้ต้นไม้ไม่งามจ้ะ เนี่ยอันนี้มันนานจัดปีสองปีตั้งแต่ยายพินทำแล้วไม่เคยล้างตู้เลยนะ แต่ตู้นี้มันมันก็เป็นแบบสภาพเดียวกันแหละยายพินก็เลยมาล้าง แล้วเปิดน้ำให้มิดเลย <laughs> เท่ไหมสวยงามไหม น้ำนึกประมาณครึ่งเม็ดเลยดูเนี่ย เปิดแล้วเราต้องช้อนออกให้หมดนะนะขี้ตะไคร่น้ำล้างให้สะอาดแต่นี่คือการล้างตู้บอนจ้ะ สงกรานต์ไม่มีไปได้เล่นน้ำที่ไหนไง แก่แล้วเนาะ ไม่ใช่มีไม่ไม่ใช่เขาห้ามเล่นห้ามห้ามยายพินออกไปเล่นนะ แต่ว่ายายพินแก่แล้วก็เลยไม่ได้ไปจ้ะ นี่ ตัดสักจะกระจายเลย ดีจังเลยสุดยอดเลยไหมจ๊ะ น้ำลึกแขนนึงเลยอะตู้บอนยายพินตาแดงทำมาให้ยายพินสวยงามมากเลย ยายพินล้างพยายามล้างทุกวันเลยนะเนี่ยตั้งแต่วันสงกรานต์มาวันที่สิบสองสิบสามมายังไม่ได้หยุดเลยล้างตู้บอนทุกวันเลย อาบน้ำบอน เนี่ยถ้าแบบนี้เนี่ย ตอนแรกเลยความเข้าใจของยายพินว่ามีแหนดีนะมันก็ดีนะตรวจสอบน้ำได้แต่ถ้าเกิดมีเยอะเกินไปอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม น้ำมันจะขุ่นแบบเนี้ยนะ ก็ทำให้น้ำเน่าเนาะ เจ้าของก็คิดแต่ว่าเอ๊ะแต่อะไรบอนไม่งามบอนไม่งาม อะไรนี่เม็ดบอนยายพินที่เพาะไว้อะเหลือจาก เพี้ยไกวลายแดงน่ะ ถึงบอกว่าบอนฝักหนึ่งอะ พ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะบอนฝักหนึ่งก็ให้บอนตั้งหลายสีนะเห็นไหม หลายสีหลายแบบเลยนะฝักเดียวนะเนี่ย มีทรงนี้และมีใบไผ่มาต้นหนึ่งเนี่ย อนาคตของชาติเลย ความหวังของหมู่บ้านเลยต้นนี้ สวยงามมากพอโดนขี้ตะไคร่น้ำอย่างนี้เขาก็เลยไม่งามนะต้องล้างทิ้งนะจ๊ะต้องล้างทิ้งจะเป็นแบบเนี้ย ต้องใช้คำว่าต้องล้างทิ้งตักทิ้งให้หมดเลย แบบไอเนี้ยให้สะอาดอะ หรือบอนออกให้หมดแล้วก็ล้างพื้นให้สะอาดจ้ะเป็นการไอ้นี่ใหม่เลย พี่วชิราก็บอกสักสามสี่เดือนเขาก็ล้างกันครั้งหนึ่งแล้วนี่ยายพินโอ้โหปีหนึ่งไม่ล้างยายพินเอ้ยแล้วยายพินจะมาเอาบอนสวยๆเหมือนคนอื่นมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ยายพินต้องพิจารณาตัวยายพินเองก่อนนะครับแล้วค่อยโทษบอนว่ามันไม่งามเพราะอะไร อย่าไปโทษแต่ต้นไม้ให้ยายพินพิจารณาตัวเองก่อนนะครับนี่เห็นไหม อันนี้อายุจะพอปีแล้วเนี่ยแต่มันไม่งามยายพินก็โทษแต่เพี้ยไฟลายแดงแต่ไม่โทษตัวเองเลยว่าไม่เคยล้างตู้ไม่เคยเปลี่ยนน้ำ ก็บอกว่า อย่างเออก็เลยหันไปมองเนาะ เพื่อนๆสังเกตไหม ถ้าตรงไหนที่มันมีน้ำเน่าน้ำดำอ่ะมันก็จะเหลือแต่ผักบุ้งผักอะไรเหลืองๆแกนๆนะ ไอ้ต้นไม้งามๆมันนั่นๆมันก็ตายหมดไม้น้ำอ่ะ เสียงจิ้งหรีดไม่ใช่เสียงจักจั่นมันเยอะมากเลยบ้านยายพินจักจั่นเยอะมากจ้ะ เวลาร้องมันก็จะแข่งกัน เพราะว่ามันเอาปีกสีกันเนาะ มันอยู่ตรงไหนฮะเดี๋ยว ทำงานไปเรื่อยๆทำไปบนไปทำไปบนไป ค่อยๆทำเนาะ ถึงไงแล้วก็เข้ามาอยู่แล้วในครอบครัวบอนสี อันนี้มหาราชินีนะเนี่ย ผ่าหัวไว้ ก็ยังเก่งเหมือนเดิมจ้ะผ่าหัว รอดเป็นร้อยเน่าเป็นพันนับไม่ทันเป็นกอง ที่น้ำเต็มขนาดนี้ไม่ได้ฆ่าเพี้ยหรอกนะอยากจะเล่าให้ฟัง ล้างเสร็จก็เปิดน้ำใส่ตู้แล้วออกไปเดินเล่นข้างนอกเพลินจัดลืมจ้ะ น้ำเลยท่วมเลยท่วมบอนเลย <laughs> นี่จ้ะสวนบอนยายพิน เรารักเขาเขารักเราจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เราดูแลเขาวันนี้วันหน้าเขาดูแลเราแน่เนี่ยอยากอวดเฉยๆ อวดทุกวันแหละโชคเก้าชั้นน่ะ เห็นไหมเมื่อวานนี้ยายพินมาผสมปาบปาบปาบพอวันนี้เขาก็เกสรค่ะเปิดละ น้ำเชื่อมมันจะมีก่อนสองวันจ้ะพอน้ำเชื่อมมีสองวันแล้วก็จะเป็นเกสรจ้ะ เกสรออกแล้วตัวเด็ก ยายพินก็ทำงานไปพักไปเหนื่อยไปเล่นไปอยู่ในนี้แหละ อยากจะหาจับจักจั่นไปทำน้ำพริกจังเลย แต่ก็จับได้ตัวสองตัวเอง เสียงมันเยอะแต่ความจริงมันมีไม่เยอะขนาดนั้นหรอกจ้ะ แต่วันหนึ่งมันก็ร้องโอ้โห พอเราเดินเข้าไปใกล้ๆเขาก็จะเงียบนะ โอ้ยจะล้ม อันนี้บอนนอกตู้เห็นไหมสวยมากเลยจ้ะ บอนนอกตู้ก็ดีอย่างนี้นะพอเขาปล่อยเขาแห้งเขาแล้งไปแล้วพอเขาได้น้ำปุ๊บเขาก็เนี่ย จ้าจักรพรรดิ ถ้ายังไงเดี๋ยวยายพินขอจบคลิปก่อนนะจ๊ะ ทำงานก่อนจ้ะ